แต่ก่อนนั้น ฉันยังแปลกใจ ที่เห็นใครรำลาจากกันด้วยการร้องไห้ แต่บัดนี้ เมื่อเราต้องไป ก็ถึงวันที่ฉันเข้าใจว่าเพราะอะไร เมื่อเราต้องไป พบเพื่อนใหม่ ซึ่งอาจไม่มีใครเข้าใจเราเหมือนเพื่อนคนเดิม กว่าจะรัก เท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน ก่อนจากกัน ฉันมาบอกลา ด้วยน้ำตาที่มันเอ่อล้นอยู่เต็มหัวใจ อยากบอกเธอ บอกเธอด้วยใจ ว่ารักเราจะมีให้กันอย่างนี้เรื่อยไป แล้วเราจะมา พบกันใหม่ จะกลับมา รวมทุกข์สุขกันให้เหมือนเมื่อ วาน กว่าจะรัก เท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน กว่าจะรัก เท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน กว่าจะรัก เท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจ
สวัสดีครับ เนื่องในโอกาส ที่จะเกษียณอายุราชการ ในวันที่ 30 กันยายนนี้ ในส่วนตัวของกระผมนะครับ ก็ไม่มีสิ่งอื่นใด ที่จะ ตอบแทนในความรู้สึกดีๆ ที่มีต่อ การรับราชการของกระผม ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ ประเทศชาตินะครับ ที่ผมได้ ดูแล ในด้านการศึกษา ขอบคุณประเทศชาติที่เลี้ยงชีวิตผมชีวิตครอบครัวผม ผมถือว่าถ้าไม่ได้ รับราชการ ชีวิต อาจจะไม่ได้มาถึงจุดนี้ และก็เมื่อได้รับราชการแล้วตลอดเวลาที่ผ่านมา ผมได้ ทุ่มเท กำลังกายกำลังใจกำลังความคิด เพื่อที่จะอุทิศตนเพื่อราชการโดยเฉพาะ การดูแลนักเรียนให้เป็นคนดี มีคุณธรรมและก็เป็นคนเก่ง ในบริบทของครูผู้สอนและฝ่ายบริหารด้วยดีมาตลอด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ความสำเร็จในชีวิตของผมผมถือว่าสำเร็จแค่นี้ก็ถือว่าเป็นมูลค่าเพิ่มของผมแล้ว จาก ธรรมดาคนหนึ่งนะครับแต่ก็ได้ ทำงานอย่างทุ่มเทมาตลอด และก็ความสำเร็จเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้า ผมไม่มีผู้บังคับบัญชาทุกระดับที่ดี ผมได้แอบภูมิภาครักจำ วิธีการบริหารงานการทำงานของผู้บริหารทุกๆท่าน มาเป็นแบบอย่างโดยคัดสรรเอาแบบอย่างที่ดีๆส่วนที่ดีๆของท่านทุกๆท่าน ประการที่สอง ผมมีเพื่อนดี ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน เพื่อนผู้บริหารล้วนแต่ที่ จริงใจและให้การส่งเสริมสนับสนุนซึ่งกันและกันด้วยดีตลอด ประการที่3ที่ผมค่อนข้างจะภาคภูมิใจมากคือ ทุกๆที่ที่ผมปฏิบัติงาน ผมจะมีครู ที่ดี ลูกน้องที่ดี ตั้งใจทำงานนะครับ และก็ทุ่มเท ที่จะขับเคลื่อนนโยบายที่มอบหมายให้หรือนโยบายทุกระดับนะครับเพราะฉะนั้น ความสำเร็จเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้ามันมีทั้ง3ส่วนที่ผมกล่าวมาแล้วนะครับส่วนตัวผมนั้น ก็ การทำงาน ก็พยายามใช้หลักการคือทำอะไรให้ง่ายๆทำเรื่องยากเป็นเรื่องง่าย ท่ามกลางที่ทำงานอย่างเหนื่อยล้านั้น ผมพยายามสอดแทรกความสนุกสนานเข้าไปเพื่อให้ทุกคนมีความสุข ลืมความลำบากในการทำงานและก็จะคอยให้กำลังใจทุกๆท่านตลอดนะครับเพราะฉะนั้น ในช่วงที่จะ เกษียณนี้หรือจะเกษียณในช่วง วันที่30กันยายนนี้ ก็ขอขอบคุณ ทุกๆท่านทุกๆภาคส่วน ที่มีส่วนในการส่งเสริมสนับสนุนผม สุดท้ายนี้ก็ขอ อำนวยอวยพรให้ทุกๆท่านจงมีแต่ความสุขความสำเร็จในชีวิต ตลอดไปขอบพระคุณครับ
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นรักเธอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใยจนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมากเท่าไหรก็ยังรักได้อีก ไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไร ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมาย ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวัน มีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คง
ด้วย สถานภาพทางเศรษฐกิจของครอบครัวเลยทำให้คิดว่าทำอะไรก็ได้ที่เราจะมีอาชีพอย่างเร็วที่สุด เมื่อเรียนจบมัธยมศึกษาตอนปลายก็ไปเรียนด้าน เขียนแบบวิศวกรรมเครื่องกลเพื่อที่จะได้มีงานทำเร็วที่สุดแล้วหลังจากนั้นจึงไปเรียนปริญญาตรีด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ที่มศวบางเขนนะคะแล้วก็ได้มา เข้ารับการบรรจุเป็นครูโดยการสอบ ผ่านกรมสามัญนะคะในเดือนพฤศจิกา นะคำสั่งของกรมสามัญให้เดินทางมารับราชการ 17 ธันวา 2533 นะคะ แล้วก็อยู่ที่โรงเรียนแรกคือโรงเรียนควนภาษาคารินจังหวัดพัทลุง ในปี 33 ปี 38 ย้ายจากพัทลุงมาลงที่ โรงเรียนสามัคคีศึกษาจังหวัดตรังนะคะแล้วก็ ปฏิบัติงานที่โรงเรียนสามัคคีศึกษาเป็นเวลา 20 ปี จนกระทั่งปี 58 ก็ย้ายมาที่โรงเรียนห้วยยอดจนถึงปัจจุบันค่ะ ความภาคภูมิใจในการทำงานที่ผ่านมาถือว่าได้ รับการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะไม่ว่าจะอยู่ สถาบันการศึกษาไหนนะคะสิ่งที่ได้รับจากเพื่อนร่วมงานคือความร่วมมือการให้การสนับสนุนการดูแลนะคะ อยากจะขอบคุณหลายๆคนที่ทำให้ตัวเองเดินมาถึงวันนี้ มีกำลังใจในการทำงานมี กำลังใจในการที่จะ สอนนะคะไม่ว่าในขณะนั้นเราจะอยู่ในภาวะที่ครอบครัวเป็นยังไงก็ตามนะคะ ลูกศิษย์ที่ สอนแล้วจบออกไป ก็มีความก้าวหน้านะคะในหน้าที่การงานอยู่ในระดับของอาจารย์มหาวิทยาลัยอยู่ในถึงแม้ว่าบางคนจะไม่จบไปจนถึงระดับมหาวิทยาลัย แต่เขาก็ ให้อะไรกับเรากลับมา มีการทักทายมีการถามหา นะคะ ก็ถือว่าการเป็นครูของเรานะคะมันคงไม่สูญเปล่า นะคะที่ผ่านมา อยากจะ ในการทำงานเนี่ย นอกจากจะขอบคุณหลายๆคนแล้ว คนที่ ทำให้เรา เดินมาถึงทุกวันนี้อย่างที่เขาให้กำลังใจให้อะไรหลายอย่างนะคะคือคุณครูสุภาพรน้ำผุด นะคะ คุณครูอารีรัตน์ดำนินและคุณครูสมศักดิ์ดำนินนะคะรวมถึงน้องน้อยสุดท้องก็คือครูคณิษฐาช่วยดิษนะคะซึ่งเขาช่วยเรามาตลอดนะคะขอบคุณในสิ่งที่ทำมาให้นะคะขอบคุณ สำหรับ ข้อความที่จะฝากถึง คุณครูรุ่นหลังนะคะจริงๆแล้วทุกคนก็มีพลังในตัวเองนะคะ ไม่ว่างานไหนก็ตามถ้า เราคิดว่า เราทำไม่ได้เราจะไม่ได้ทำแต่ถ้างานไหนก็ตามที่เราคิดว่าเราทำได้เรียนรู้ไปยังไงก็เดินไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จสิ่งสำคัญที่ควรจะมีก็คือจิตใจค่ะ นะคะจิตที่ดีสำหรับคุณครูในขณะที่เราอยู่กับเยาวชนของชาติเราอยู่กับเพื่อน ร่วมอาชีพนะคะถ้าเรามีจิตคิดดีเราจะทำสิ่งดีๆให้กับเขา นะคะด้วยความปรารถนาดีและขอให้ ทุกคนมีความ สุขมีความเจริญก้าวหน้าตามวิถีของตัวเอง
วันเวลาดีๆเหล่านั้น เธอยังคงจำมันได้ไหม วันที่เคยร่วมทุกข์และสุขจนล้นหัวใจ วันที่เราได้ผ่านมาด้วยกัน แต่ว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนั้น อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งถ่ายทอดเรื่องราวเป็นพันๆให้เธอรู้ ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน วันที่เราไม่เคยย่อท้อ วันที่เราต่างมีความฝัน และทำทุกๆสิ่งด้วยหัวใจเดียวกัน เธอยังคงจำมันได้ใช่ไหม แม้ว่าเวลาจะผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนี้ อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งบอกเรื่องราวที่ดีๆเตือนให้รู้ ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน
เหตุผลที่มาเป็นครูมัน เริ่มแรกไม่ได้คิดอยากจะมาเป็นครูนะคะอยากจะเป็นนักวิทยาศาสตร์นักดาราศาสตร์ แต่บังเอิญว่าพอไปเรียนวิทยาศาสตร์แล้ว ตกฟิสิกส์ ไม่ผ่านฟิสิกส์ก็เลยทำให้ รักวิชาคณิตศาสตร์มากก็เลย เบนเข็มมาเรียนครูคณิตศาสตร์นะคะ สิ่งที่รู้สึกภูมิใจในการที่ได้มาเป็นครูนะคะ อันดับแรกคือแน่นอนคนที่เป็นครูนี้ก็ ต้องเกี่ยวกับนักเรียน มุ่งหวังที่จะให้นักเรียนเป็นคนดีแล้วก็เป็นคนเก่ง ในรอบด้านแล้วก็สามารถ สร้างนักเรียนให้ไปสู่ระดับประเทศได้ ภูมิใจแทนพ่อแม่เด็กภูมิใจแทนเด็กแล้วก็ดีใจที่เราสามารถสร้างเด็กได้ ค่ะ
แล้วทำไมถึงชอบที่จะสร้างเด็กให้เขาประสบความสำเร็จในชีวิต
ก็เด็กก็คิดว่าเด็กก็เหมือนลูกเราถ้าลูกเราประสบผลสำเร็จเราก็มีความภูมิใจแล้วก็ดีใจด้วยค่ะ ความรู้สึกในวันเกษียณวันนี้ก็ เป็นสองความรู้สึก ความรู้สึกอันแรกก็รู้สึกดีใจ ที่ตัวเองได้พักผ่อน แล้วก็ได้ทำอะไรอีกหลายๆอย่างนอกเหนือจากนี้นอกเหนือจากการสอน ความรู้สึกอันที่สองก็คือความรู้สึกที่รู้สึกเสียใจเสียดายที่ไม่ได้อยู่กับนักเรียนไม่ได้สอนหนังสือ เพราะตัวเองนี่เป็นคนที่ชอบสอน หนังสือชอบอยู่กับนักเรียนมาก แล้วยิ่งใกล้วันที่จะเกษียณเนี่ย ความรู้สึกสองอย่างนี้มันก็จะตีกัน อยากจะเกษียณแล้วก็ยังอยากที่จะเป็นครูสอน อีก แล้วก็ ในฐานะที่เป็นครูเกษียณนะคะก็ขอ ฝากคำอวยพรให้น้องๆทุกคน จงมีแต่ความสุขและประสบความสำเร็จในชีวิต น้องๆหวังสิ่งใด อยากจะทำสิ่งใด ก็ขอให้ประสบความสำเร็จตามที่หวังนะคะ